อาจิไซ GREEN Anabel ดอกไฮเดรนเยีย สวัสดีค่ะ ช่องยูพะมิวเนาะซัมโปมิจิ Channel です เดินเล่นไปกับยูพะมิวค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ยูพะมิวพามาชมดอกไฮเดรนเยียนะคะ หรือภาษาญี่ปุ่นเรียกว่าอาจิไซนะคะ วันนี้จะพามาชมสายพันธุ์ GREEN Anabel นะคะ สายพันธุ์ GREEN Anabel นะคะก็เป็นที่นิยมพันธุ์หนึ่งของในประเทศญี่ปุ่นนะคะ แต่ว่าสายพันธุ์จริงๆแล้วเเกิดขึ้นครั้งแรกน่าจะเป็นประเทศอเมริกานะคะ เป็นไม้พุ่มผลัดใบนะคะดอกไฮเดรนเยียชนิดนี้นะคะ ตอนแรกก็จะมีสีเป็นสีเขียวนะคะ แต่เมื่อบานเต็มที่แล้วเขาจะเปลี่ยนเป็นสีขาวนะคะ แล้วก็ยูพะมิวก็แอบไปดมด้วยค่ะ แอบเปิดแมสแล้วก็ไปดมดูด้วยความสงสัยนะคะอพอเราดมดูเนี่ยกลิ่นมันคล้ายๆดอกลาตีบ้านเราเลยค่ะ กลิ่นหอมอ่อนๆนะคะ ไม่ถึงขนาดว่าฉุนมาก แต่ก็คล้ายๆดอกลาตีบ้านเราเลยค่ะ เห็นสวยนะคะ เดินผ่านไป เราก็ต้องหันหลังกลับมา เอ๊ะ นี่คือดอกอะไรอะ แปลกจังเลย ตอนแรกไม่ทันสังเกตนึกว่าเป็นใบไม้นะคะ พอหันมาอีกที เฮ้ย นี่มันดอกไม้นี่ ก็เลยยืนหยุดถ่ายให้เพื่อนๆดูนะคะ ในช่วงที่กลับมาจากหาหมอนะคะ แล้วก็ถูกใจมากเลยค่ะ สวยมากเลยค่ะ แล้วก็เอ่อมาค้นคว้าหาข้อมูลดู ก็เลยได้ทราบว่าเป็นชื่อว่าเอ่อ GREEN Anabel นะคะ ตอนแรกก็ไม่ทราบเหมือนกัน เอ่อ ก็แอบสงสัยอยู่เหมือนกันว่ามันคือดอกไม้ชนิดไหนนะคะ แล้วก็เดาๆว่าน่าจะเป็นดอกไฮเดรนเยีย แล้วสุดท้ายก็เป็นดอกไฮเดรนเยียจริงๆค่ะ แล้วก็มีกลิ่นหอมด้วยนะคะ ปกติยูพะมิวจะไม่เคยไปดมดอกไฮเดรนเยียนะคะ เพราะว่าเอ่อกลัวพิษของมันนะคะ แต่ครั้งนี้เอ่อยูพะมิวอยู่ดีๆก็เปิดแมสออกมา ด้วยความที่มันบานแล้วมันเป็นสีขาวด้วยหรือเปล่าก็ไม่ทราบค่ะ ก็เลยไปดม พอดมแล้วรู้สึกว่ามันหอมอ่ะ มันเหมือน มันมันเหมือนดอกลาตีบ้านเรา แต่กลิ่นจะไม่ฉุนเหมือนดอกลาตีบ้านเราอะค่ะ ประมาณนั้นเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าบานพร้อมกันทั้งต้นเป็นสีขาว คงสวยงามมากเลยค่ะ ดอกไฮเดรนเยียชนิดนี้ก็เป็นที่นิยมของลูกค้านะคะ เอ่อ มักนิยมสั่ง เอ่อ ไปจัดเป็นพุ่มดอกไม้ เพราะสามารถที่จะเข้ากันได้กับทุกสีนะคะ เพราะว่าเป็นดอกสีออกเขียวๆอ่อนๆนะคะ หรือว่าดอกบานแล้วก็จะเป็นสีขาวนะคะ สามารถจัด เอ่อ เอาไปจัดรวมกับดอกไม้สีสดชนิดอื่นๆ เช่นกุหลาบหรือว่า เอ่อ ดอก เอ่อ ที่มีสีสันสวยงามอะค่ะ ก็จะทำให้ เอ่อ พุ่มของดอกไม้ช่อดอกไม้ช่อนั้นก็สวยงามแปลกตาไปอีกแบบหนึ่ง แทนที่จะใช้เป็นใบไม้ใช่ไหมคะ ก็มาใช้ดอกไฮเดรนเยียสีนี้เสียบเข้าไปแทนนะคะ ก็จะเพิ่มความสวยงามเพิ่มมากขึ้นนะคะ เพื่อนๆลองรับชมดูนะคะ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบนะคะ ดอกไฮเดรนเยียสายพันธุ์ GREEN Anabel นี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นดอกสีเขียว ยังเขียวอยู่ หรือว่าเริ่มบานออกเป็นสีขาวแล้ว ยูพะมิวก็ชอบทั้งสองสีเลยค่ะ ชอบมากเลยตรงที่มีความหอมอยู่ด้วยค่ะ ทำให้นึกถึงบรรยากาศบ้านเราตอนกลางคืน เวลาดอกราตรีบานเลยค่ะ อ้อ เกือบลืมบอกเพื่อนๆไปว่า ดอกไฮเดรนเยียสายพันธุ์อนาเบลนี้นะคะ สายพันธุ์ GREEN Anabel นี้นะคะ ปลูกอยู่ริมทางข้างถนนนะคะ ถนนใหญ่ด้วยค่ะ มีรถวิ่งผ่านไปผ่านมา ฝุ่นละอองเต็มเลยค่ะ เขม่าวควันรถทั้งนั้นเลยนะคะ ยูพะมิวก็ทำไม่ถูกต้องนะคะ ที่อยู่ดีๆก็เปิดแมสแล้วไปดมอะค่ะ ด้วยความที่เป็นผู้หญิงหรือเปล่า ก็ไม่แน่ใจนะคะ เห็นดอกไม้แล้ววิ่งเข้าใส่อะค่ะ จริงๆแล้วไม่ควรทำตามนะคะ เพราะว่า ใบไม้หรือว่าดอกไม้อาจจะไม่สะอาดนะคะ สูดดมเข้าไปแล้วอาจจะไม่ดีต่อสุขภาพนะคะ ระมัดระวังด้วยนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากค่ะ คิดถึงทุกคนมากค่ะ
ご覧いただきありがとうございました。またよろしくお願いします。ขอบคุณที่รับชมจนจบนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ。